อืม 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 <coughs> สวัสดีกันด้วยนะครับพวกผมนะครับ MasTerGolf วันนี้ในเกม Agar dot io เช่นเคยมาโซโล่เหมือนเดิม โอเค มาเลยตั้งชื่อเหมือนเดิม เออ ก็ ตั้งชื่อ โอเค ชื่ออะไรดีวะ เออ นี่เลยภาษาอังกฤษเลยกว่า ภาษาอังกฤษเชียพิมพ์ผิด โอ้ย พิมพ์ผิดบ่อยโทษ What the fuck Don't eat me โอเค Don't eat me เราไปเกิดที่ East Asia นะครับ โอเค let's go อืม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  เติร์ดเติร์ดเติร์ด จ้าเอ๋อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่นนั่นนั่นเราเพิ่งเกิดเองอย่านะไทย วิไทย กูเจอไทย กูเสือกตั้งชื่อภาษาอังกฤษเอี้ย Don't eat my ass ค่ะ จัดดิคะเอ้ยจัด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  เกือบแล้วเป็นไงล่ะ เตอเตอโอ้เตอเตอ อย่านะไม่ดีนะ มันบอดี you know มันบอดี เฮ้ยนั่นนั่นนั่น no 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 I don't อืมอ้าวตันชิปไก่แล้ว go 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 โอ้โห โอ้ my god โอ้โห ไม่หนาโอ้ ฮึบ งึบ งึบ เยี่ยแม่งลอยสัส อยู่เงี้ยแหละเออปล่อย กูปล่อยละ ฮึบไปแล้วไปแล้วไปแล้ว no no shit ค่ะ ไม่พูดเลยมากไปเลย อืมอย่านะอย่านะ เราคนดีเราคนดีนิกนิกอย่านะนิกนิกไม่เอานะ อย่านะอย่านะอู้อ้าว ชัดแค่ มันลอกไปกี่ตัวแล้ว อะไรโคตรเร็วเลย เพิ่งเกิดปุ๊บแม่งเอาเลย ไอ้ชิบหายเอ๋ย โอเค นั่นนั่นนั่นอย่านะไม่เอานะ ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา เรากำลังเออฟาร์มอยู่ ตึ๊ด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  ป้ายป้ายชิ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 จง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  ภาษาอะไรวะ อ้าวอ้าว มันมาเองนะเราไม่เกี่ยวเมื่อกี้ โอเคฟาร์มต่อไป ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม this is a farm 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 this is a farm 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 โอเค โอ้ โยโร โย เชดไงล่ะได้แดกสองตัวแล้ว เงอะ อือหืออือหือ I believe it <laughs> อย่านะอย่านะอย่านะ ไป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 อินโดนีเซียย่าย่าโอ้ dog this is a dog ตัวเคมาจากไหนออกเสียงยังผิดเลยกู โอ้เขียวมาแล้ว อ้าว ไปไปไปต่อต่อ โอ้โห ถ้ามันจะขนาดนั้นนะ ไม่เอาสิคะ It's not good โอเค กูกลับมาที่เดิมไปสองจุดนี้แก ไปไปไป อย่า อย่าเราฟาร์มอยู่เข้าใจบ่ เราฟาร์มอยู่เติร์ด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  เติร์ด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 โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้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  มาสิคะ อ้าว โอ้ my god สัตว์ โอ้ย <laughs> มาเลยสัส เฮ้ยอย่านะอย่านะ เอาดิใครแดกกูเท่ากับแม่งแดกกูเอง <laughs> เอาดิเอาดิเออเออ ใครแดกกูเท่ากับแดกคุยเอาดิเอาดิ อู้บาดเลยไอเชียไม่เอาก็ได้ <laughs> Go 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 let's go let's go let's go โอ้โอ้ hello มันหนีอะไรมาวะโอเค I know I know I know ไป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  โอเค no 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 มันตัวใหญ่กว่า ไปไป อย่านะ ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปไปไปจะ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 อย่านะ กระดึบกระดึบกระดึบ เอ้ย งึบงึบงึบทีหนึ่งดิไม่ให้เหรอ โธ่ ง่ายๆจะจะจะจู Why amazing ทำไมหนีกู เดี๋ยวมึงแดกกูไงง่ายๆนั่นไงอย่างนี้ ไป เราก็หนีมั่งดีกว่า go go ยายอ้อหวัดดีคุย ไม่ใช่ go go no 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 banana banana แหมสงสัยโดเมเนียนมากไปเปล่า ชิบไกด์แหละ เช็ดเป็ด <gasps> ฟัก แม่งแดกคุยไปแล้ว <laughs> โอเคมาอีกตัวหนึ่ง มาตัวนี้จบ กูไปละ no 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 อย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่า มันไม่ดีนะต่อสุขภาพนะตัวเนี้ย แหมกินไปนี่มึงรู้เหลืองเลย หืมอะไรจะตามเรามาเหรอ โอ้หน้าหมาอุ้ยเกือบแล้ว อือหือ นี่กูดารานี่ว่ะ อืม ไม่บอกนะว่าดาราตามมันเยอะจริงๆนี่อีกตัวหนึ่ง สองตัว ไปไป แปรด มันชื่อเสียงตดนะฮะ พึบมันไงล่ะ เอ้ยนั่นนั่นนั่นยุงลาย เฮ้ยยุงลาย ยุงลาย อย่ากินแล้วนะยุงลาย ยุงลาย ยุงลายเป็นเพื่อนเราหน่อยสิยุงลาย ยุงลาย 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 เพื่อนเราหน่อย ยุงลายไม่กินกันนะโอ้อ๋ออ๋อคนไทยคนไทยโอเคโอเค โอ้ยุงลายในในในตัวใหญ่มากเลยนะยุงลายเย้เป็นไงล่ะได้พันธมิตรแล้ว <laughs> เย่โอเย่ ไปไปเราไปด้วยกันกันนะเราไปด้วยกันนะ โก้โก้ อุ้ย หืมยุงลายมานายเทพจังอ่ะ ยุงลายนายเทพมากอุ้ย thank you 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 โอ้เย่ไงล่ะเราได้พันธมิตรแล้ว นายคือยุงลายเราคือเฮีย <laughs> มันใช่ไหมเนี่ย go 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 เก็บนายเก็บไปก่อนนายเก็บไปก่อนเราขอแดกชุดที่เชี่ยนี่เราต้อนไปให้นายแล้วเอาเลยเอาเลย เอาเลย สวยงามไงล่ะเราทีมเวิร์ก ไปไปไป เราจะไปกับนายนะยุงลาย เราก็ไปเราก็จะไปกับนายนะยุงลาย อ่าโอเคยุงลายยุงลายนายหนีเราก็หนีค่ะ ไปไปไปยุงลายเราก็หนีเหมือนกันค่ะยุงลาย อย่าเพิ่งให้เราเลยค่ะยังยุงลายอ้าวกูได้อีกอ่ะยุงลายเอาไปอีกหนึ่ง ไอเชี่ยกดผิด <laughs> อ๋อ นึกว่าเล่นฮอนสุด งึดเตอเดโอ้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 โห ยุงลายเราไปด้วย ยุงลายเราไปเถอะ เราไปกันเถอะ ยุงลาย ยุงลาย ยุงลายชิไก่แล้ว ยุงลายนายช่วยเราหน่อย ยุงลาย โอ้โห นี่มันศึกแห่งยักษ์นี่ว่ะ ตอนนี้เราช่วยนายไม่ได้นะยุงลาย ยุงลาย ตึ๊ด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  ไปไปไป โอ้อย่านะ อุ้ยพันเอ้ยยุงลายแม่ง ที่เจ็ดว่ะ แป๊บนึงนะยุงลายเราขอแยกกันนายก่อน ไปแล้วไปแล้วเราไปแล้วเราไปแล้ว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  I believe it ชิบไก่แล้วโอ้ โอ้ shit มันไปไหนกันวะ อืมอืมเราก็หนีค่ะ ไต่มันไต่มันไต่มัน โอ้โห เราเร็วกว่า เงอะ จะกินเราอะไม่ได้ผลหรอก อย่าคิดจะกินเรา มันไม่ดีต่อสุขภาพนายนะ ปึ้งไงล่ะเอาก็ปึ้งเลยไงล่ะอะ ปึ้งเลย ปึ้งปังเลยเดี๋ยวนะยุงลายหายไปไหน อ้าว <laughs> ยิ่งลายหาย โดนตบแน่เลย ตัวตายแล้ว โอ้โห ไม่นะ เอา มันไม่แดกเรา ชิปไก่แล้วมันมาเต็มเลย เราก็หนีมั่งดีกว่า อือหือ พืชไม่ทัน พืชพลาด ไปไปอ้าว อืม เราก็จำเป็น เฮ้ย อะ โอเคครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย